เอาดิ บางอยู่สวัสดีครับ เช้าตรู่วันจันทร์ที่ 16
นั่นมา หน้ามา
นะ
โอ้ยเสียแสงไฟ
พฤศจิกายน 2558 นะครับเรา3คนนะครับจากนครปฐม ธรรมศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
หัวหน้ามา
เราก็ จะไปทอดกฐิน ที่สกลนครนะฮะมากันตั้งแต่ตี 5ขณะนี้มาแวะเติมก๊าซธรรมชาตินะครับที่ ใกล้ๆสระบุรีนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะเราจะเดินทางกันต่อไปนะครับด้วย ความคิดอันฟุ้งซ่านของพวกเรา3คนว่าวันนี้จะแวะซื้อหวยกันที่ไหนดี เพราะว่าเป็นวันที่ 16ฮะ
นี่จริง
จากนครปฐมนะฮะแล้วก็ มาถึงโคราชนะฮะมาถึงโคราช 3 โมง 3:30นะฮะ สวัสดีครับ
ผมก็ไม่ได้เข้า
ด้วยความหิว มากินไก่ย่างโคราชนะฮะนี่ จาก ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ คนโคราชนะฮะ ไก่ย่างโคราชด้วยโอ้ย ถ้าจะอร่อยกันเนี่ยพวกผมเนี่ยมาจากนครปฐมนะครับ เราจะไปทอดกฐินที่สกลนคร วัดอารามแสงอรุณ ที่อำเภอวาริชภูมิตำบลวาริชภูมิ ตอนนี้แวะรับท่านผู้อำนวยการสถานีโคราช ไปทอดกฐินด้วยกัน ประมาณได้ว่าพวกเราที่มากันวันนี้ก็เป็นผู้มีปัญญาเพราะว่าเราสามารถแยกเนื้อกับกระดูกออกจากกันได้เอาเนื้อใส่ซอง ไก่3ตัวนะฮะ เนี่ยคือท่านนายกโคราชเนี่ยผมจำหน้าได้เพราะว่าท่านเป็นคนรูปหล่อแล้วเสียงงี้โอ้โห นะ อบรมที่นั่นไงที่กับความมั่นคงของทหารเขานะ เรายังรักใคร่กันดีอยู่นะ ได้มาเจอกันวันนี้ก็เป็นสิริมงคล วันนี้ ถูกหวย
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อเลยถูกไหมซื้อยัง
ทุกวันเขาพอถึงวันที่16แล้วเขาจะออกเดินเลยตามหลักเขาก็นั่งอยู่แถวเซเว่นนี่แหละ
อ๋อ
เขาได้ เขาเดินแต่ว่าตอนนี้มันต้อง ออกมาวิ่งนะ
นี่ วันนี้เรามา ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกที่ร้าน ไก่ย่าง อะไรนะสิริ
สืบสิริอะไรสืบสิริ
สืบสิริ สืบสิรินะฮะ ดูหน้าตาภรรยาผมยิ้มแล้วสงสัยจะถูกหวยนะวันนี้นะฮะ ต้องแวะซื้อหวยฮะ
แค่ซื้อหวย
นะเดี๋ยววันนี้จะให้ที่รักเป็นคนซื้อ นะ
วันนั้นไม่รับ
ต่อจากของหวานแล้วก็จะเป็น รายการ คิดเงิน ดูว่าอาหารโคราชกับอาหารนครปฐม พอฟัดพอเหวี่ยงกันไหม นะ แต่ความอร่อยนะรู้แล้วที่นี่อร่อย อร่อยอร่อย
ไก่ย่างโคราชอร่อย
ฮะอร่อยฮะอร่อย
การันตี
ฮะ
ไม่มีน้ำยา
อร่อยไหมลูกจอยเอ้ย ทำหน้าเหมือนยังไง เอาให้แน่ใจนะไม่ต้องเกรงใจเจ้าของที่นะเราอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อย สรุปว่าอร่อย
นี่ไงว่าแล้วไม่ได้โรงเรียนเห็นป่ะ
นะฮะ ก็เชิญชวนชาววิทยุกระจายเสียงไทยนะแวะมาที่โคราชนะฮะท่านนายกแล้วก็ท่านผอ.สถานีเนี่ย
นายกสุเทพ
นะพร้อมจะดูแลพร้อมจะแลดู <laughs> พร้อมจะแลดู <laughs> พวกผมก็อยู่นครปฐมกันเนี่ย น้อยแต่ว่าเข้มข้น นะ มีพลังมีพลัง
น้อยแต่ว่าเข้มข้น
เข้มข้นมีพลัง
น้อยแต่เข้มไง
เข้ม
สีมันเข้ม
ครับ
หน่อยแล้วก็จะส่งคนของพวกเราเนี่ยเข้าไปในสภาละ
นอนเตียงนอนหนูแล้วนะเนี่ย
มีแม่อาจารย์
ฮะ
เห็นลงในไลน์
ส่งคนวิทยุเราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
มีกันเยอะมาก
ลงสมัครซะหน่อยนึงว่า
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้กลับ
ให้ทุกวิทยุมันหาเสียงให้ทุกคนมาเบอร์ดูที่มันจะเป็นยังไงอาจารย์นะ
เออ
จริงๆอาจจะกลับจริงๆจะกลับแล้วพอดีพี่ทัดดาวเนี่ยรถเสียนี่ก็เลยแม่มันรถเสียทำไงเนี่ยเราก็เลย
อ้าวรถเสียเหรอ
พี่ทัดดาวรถเสียค่ะ
อ๋อ
กลับมาก่อนแล้วก็ยังก็ออกมาไม่ได้ ก็อยู่สถานีอะเหรอ
ใช่ หนูว่าจะกลับอยู่แล้วนี่เขาก็เบรกว่าฮะ ถ้าเกิดรถเสียมันพี่ทัดดาวทำไงเราก็เลยเอ้า มันจะ
<laughs> นะฮะ
เดี๋ยวไปนครปฐมแล้วฝาก
ไปแล้วครับผมต้องบอกนะต้องบอกต้องบอกต้องบอก
ดูนะ
อ่า อ่า
เราไปก็ได้กินข้าวหลามบ้านเราแน่นอน
อืม
เจอพี่สิวปะวะ
อ่ะ
เจอพี่สิวปะวะ แจกขนม
ไม่ต้องไปสิวไม่ต้อง
กินจนเหลือ1,000 กว่าบาทเอานะ
ไก่มีปีกไก่
กินจนเหลือ1,000 กว่าบาทแล้วนะ กินที่การเท่าไหร่ถ้าวันละ1,800 สองคน จริง
ยังไงเพื่อน เออ ฮะ กูไม่ได้เล่นไลน์ เออเพราะไลน์กูมันมีเต็มตัวอยู่แล้ว เออ มี แล้วนี่ยังแวะอยู่โคราชเลยกับพวกวิทยุด้วยกัน
2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แก่
ก็อาจจะต้องตีรถไปเลยอะนะพูดถึงนะ เพราะว่า ก็ยังไม่ได้ดู จ้า ทีนี้ก็บอกเพื่อนว่า เราจะไปกับพวกแล้วเพราะว่ากินกันอิ่มแล้ว นะ แล้วเดี๋ยววันกลับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะเพื่อนนะ ทีนี้แจ้งนิดนึงเว้ย เฮ้ย เอา ประธานจอยเอาไปยืนเอา นี่แหละคือขนมมือทำมาที่บ้านผมลก ขนมมือทำลูกสาวทำเองนะฮะ ก็ จะบอกว่าอร่อยก็แหม ครับครับครับ
มีอะไรไม่กี่เขียวแบบนี้ป่ะ โอ้ยไม่เอา เอาทั่ว